สวัสดีครับ เรากลับมาอยู่กับเกม Fortnite และนี่ผมกัปตัน นะครับผมวันนี้ก็มาถึงตัวละคร character ที่ 3 ของ Battle Pass Chapter 2 Season 4 ก็คือ Groot <sighs> นะครับ ส่วนตัวไม่ชอบเลย ไม่ชอบตัวละคร Groot ทำออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่ว่าผมเห็นฟอยล์สีทองอ่ะ สวยอยู่ เอาละครับ Battle Pass ของ Groot เนี่ยจะเป็นเลเวล 30 ถึงเลเวล 46 นะครับ เลเวล 46 ก็จะได้ปลดล็อก นะครับ เป็นหลังได้ปลดล็อก Rocket นั่นแหละ Rocket Raccoon นะ ซึ่งผมชอบมาก ชอบตัว Rocket Raccoon มากมาก โอเคครับ เลเวล 30 จะเป็นตัว Zap Light นะครับ เป็นตัวลอยลงมาแล้วก็มีเป็นแสงเนาะ เหมือนกับในหนัง Guardian ตอนสุดท้ายของภาคหนึ่งนะครับ ประมาณนั้น สวยดี ผมชอบ 31 เป็น V-Buck นะครับ 132 ครับ เป็น Baby Groot นะครับ ซึ่งอันนี้ต้องปลดล็อกเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูท้ายคลิปได้ว่าปลดล็อกไงนะครับ 33 เป็น skin ปืนนะครับ ไม่ค่อยชอบเหมือนกันครับ เขียวๆ เหมือนขึ้นราเลย ดูไม่ค่อยดีเลยนะครับ แล้วก็ 34 เป็นสเปรย์กู๊ดครับ 35 เป็นเพลงที่เราได้ยินนี้เลยนะครับ ผมใช้ ผมรู้สึกว่ามันดูแบบ ฮึกเหิมมาก ดูดีครับ 36 ครับ แบนเนอร์ของ Groot นะครับ 37 นะครับ เป็นที่สับ หิน อิฐดินทรายอะไรอ่ะ นั่นแหละฮะ แล้วก็ 38 เป็น Groot ครับ Groot เชื้อราครับ Groot เป็นเชื้อราเขียวเลย 39 ครับ เป็นลาย Groot เนาะในเครื่องร่อนนะครับ 40 นะครับ เป็นอีโมจิของ Baby Groot นะครับ อันนี้น่ารัก ผมยอมรับว่าน่ารักอยู่ แต่ก็ไม่ได้ใช้อะเนาะ ครับ 41 ครับ V-Buck นะครับ42 เครื่องร่อนไม้ของ Groot นะครับ ก็ ผมว่ายังดูดีนะ มันยังดูแบบเหมือนมีปีกอยู่แต่เป็นปีกไม้ครับ 43 เป็น Rocket Raccoon ครับผมชอบมาก อันนี้น่ารักมากครับ เป็นสเปรย์ Rocket Raccoon นะครับ 44 นะครับ เป็น loading screen ของ Groot นะครับ สวยมาก ยอมรับว่าอันนี้ดูดี นะครับ ดูดีมาก ผมชอบ 15 เป็นแบนเนอร์ของ Rocket Raccoon นะครับผม 46 ครับ ปลดล็อก Rocket Raccoon หลังนะครับ ซึ่งอันนี้มีความพิเศษอยู่ที่ว่า Rocket Raccoon เนี่ยใช้ได้ทุก character เลยนะครับ ใช่ครับ พอคุณปลดล็อกปุ๊บ คุณสามารถใช้ได้ทุก character เลย แต่ว่ามันอาจจะไม่มีพวกแบบ ออกมาจากหลังเหมือนกู๊ดอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ามันจะติดหลังเลย โอเคครับ เราไปดูกันดีกว่าเนาะ เวลาเต้น เวลาอะไรเนี่ยครับ เวลา ปล่อย Rocket Raccoon มาก็จะเป็นแบบนี้ เต้นอะไรก็ยังอยู่ yeah โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูเตรียม quest แรกได้เลย นะครับผมไปดูกัน โอเคครับquest แรกจะอยู่ที่ Holly Hedges นะครับ คือ quest นี้เนี่ยเป็น quest ปลดล็อกของ Baby Groot ก่อนนะครับ เราจะได้หลัง Baby Groot เนาะซึ่งหาน้องอ่ะไม่ยากเลย น้องจะอยู่รวมกับฝูงต้นไม้เนาะครับ อยู่ตรงกลางเมืองเลย นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีกระถางต้นไม้สีดำเนี่ยครับ แล้วก็สีส้มเนี่ยครับคือ Baby Groot จะอยู่เหมือนเนี่ยแหละครับไอตัวหุ่นเนี่ยแต่ว่าอยู่ตรงกลางสีดำโอเคครับไปดู quest ที่2ครับ quest ที่2อยู่ใกล้ๆกันเลยครับออกไปทาง เรียกว่าไงอะซ้ายของเมืองนิดหน่อยนะครับพอเราไปลงเกาะเล็กๆที่มันจะเป็นรูปเหมือนรูปหัวใจนะครับ ตรงกลางเนี่ยให้เรากด F ปลูกต้นไม้ก็เรียบร้อยแล้วครับ quest ที่2ง่ายมากปลูกต้นไม้ นะครับเพื่อปลดล็อกของตัว Rocket เนาะ โอเคครับ ปลูกต้นไม้ชิวๆเลย
I got what you like, yeah. Don't put up a fight, no, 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 no. Put you on the flight, yeah. Girl, you out of sight, yeah.
โอเคครับ quest ที่3นะครับSweetie Sand จะอยู่ใกล้ๆกันนะครับจะอยู่ออกไป ทางด้านซ้ายหน่อย มันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็น รูปปั้นมิตรภาพอะครับแท็กมือกัน นะครับซึ่งผมว่ามัน ก็หมายถึงมิตรภาพแหละก็กู๊ดกับ ตัว Rocket เราก็รู้เนาะว่ามันเป็นมิตรภาพกันพอเราถึงปุ๊บนะครับตรงนี้ให้เรามายืนตรงกลางแล้วก็เรียก Rocket Raccoon ออกมาได้เลย นะครับเท่านี้แหละชิวๆโอเคครับถ้าคุณชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผมกัปตัน
Can't you see now? Illusions riding into your mind. Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Calling you and the search is. Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Calling you and